เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงครับพี่อันนี้เดี๋ยวรบกวนพูดกับกล้องนิดนึงครับไฟที่พี่ติดมาตรงนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทนะครับแล้วไฟมันเป็นลักษณะยังไงครับพี่
ไฟมันบานมันไม่เป็นลำมัน
สวัสดีครับวันนี้ทางร้าน SP LED ครับพามาชมในรถ Isuzu All New D-Max ปี 2013 นะครับตัวนี้ 14 ใช่ไหมครับพี่ลูกค้าบอกว่า 14 นะครับออกขอโทษด้วยนะครับวันนี้ลูกค้านะครับมีปัญหานะครับใช้ไฟหน้าแล้วมีความรู้สึกว่าไฟไม่สว่างออก
มันไม่เป็นลำ
ฟุ้ง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงครับพี่อันนี้เดี๋ยวรบกวนพูดกับกล้องนิดนึงครับไฟที่พี่ติดมาตรงนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทนะครับแล้วไฟมันเป็นลักษณะยังไงครับพี่
ไฟมันบานมันไม่เป็นลำมัน
โอเค
แยงตาคันอื่น
ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า คุณพี่เนี่ยใช้หลอดแบบไหนมานะครับเป็นหลอด LED มาดูเลยมาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นหลอดยี่ห้อนี้นะครับซื้อจากทางไหนมาครับพี่พอทราบไหมครับ
เพื่อฝากเพื่อนซื้อให้
อ๋อฝากเพื่อนซื้อมานะครับเป็นยี่ห้อหลอดประมาณนี้นะครับนี่ ซื้อมา LED ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วจะสว่างกว่าหลอดเดิมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับไปดูเปรียบเทียบนะครับระหว่างฝั่งเนี้ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นหลอดเดิมติดรถอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นหลอดยี่ห้อ SP LED รุ่น X-Storm นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแสง แตกต่างกันแบบไหนในรถ Isuzu All New D-Max ครับ ตอนนี้ครับผมพาท่านผู้ชมครับมาชมลำแสงครับกับหลอดไฟหน้าเดิมที่ลูกค้าติดมานะครับที่ไม่ได้มาตรฐานและแสง ไม่สว่างครับกับหลอด รุ่น X-Storm ครับไปดูกันครับว่าความแตกต่างไหนผมพาเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวหลอดเดิมก่อนนะครับที่ลูกค้าติดมานะครับเห็นอะไรไหมครับตรงนี้เป็นห้องตั้งไฟนะครับความชัดของแสงเนี่ยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ใช้งานเนี่ยมองไม่เห็นถนนแน่นอนเทียบกับรุ่น X-Storm ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมขวามือของผมนะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับความเข้มแสงเนี่ยสูงเห็นถนนชัดเจนครับที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปชมระดับแสงที่ไม่ได้มาตรฐานไปแล้วนะครับของด้านฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเช็คระดับไฟหน้าให้ได้มาตรฐานนะครับฝั่งนี้เปลี่ยนเป็นรุ่น X-Storm ไปแล้วนะครับ เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับก็คือตลับเมตรนะครับแบบนี้นะครับช่างจะทำการวัดจากพื้นนะครับตรงนี้นะฮะสู่ตัวโฟกัสนี่ผมพาไปดูใกล้ๆครับ โฟกัสหน้าโคมนะครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับช่าง
95 ครับ
ได้ 95 นะครับตรงนี้แล้วก็มาวัดที่ตัวกำแพงนะครับนี่ ตรงนั้นได้เท่าไหร่ครับช่าง
98ครับ
ตัวนี้ 98 นะครับ แสดงว่าค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงนะครับ กว่ามาตรฐานนะครับ หางแสงนะครับ จากวัดหน้าเลนนะครับที่ได้ 95 นะครับ เราก็ทำการ mark จุดไว้นะครับ จากตลับเมตรครับแบบนี้ นี่ได้ 95 นะครับ 95เองครับ นี่ครับ
95แล้วครับ
แล้วก็ทำการปรับโคมครับให้ได้ระดับนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้อีกอันนึงครับ คือไขควงครับ นี่ครับ ไขควง เดี๋ยวมาสอนวิธีการปรับตั้งเลยนะครับ จะมาอธิบายขั้นตอนการปรับสูงต่ำในรถ Isuzu All New D-Max กันครับว่า ตำแหน่งของการปรับตั้งของในรถ Isuzu All New D-Max เนี่ยอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวให้ช่างอธิบายให้ดูครับ มาดูใกล้ๆเลย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับ ก็มีไขควงครับ ตัวปรับสูงต่ำอยู่ไหนครับช่าง
ตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับ หลังจากเราวัดระดับจากหน้าเลนส์แล้วนะครับ ได้ตำแหน่งอยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะครับ เราก็มาดู ที่กำแพงครับว่าได้ระดับเท่าไหร่โดยการใช้ตลับเมตร วัดจากพื้นส่วน ถึงตัวของระดับไฟครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ อยู่ที่เท่าไหร่
98ครับ
อยู่ที่ 98 เราก็เอาสกอตเทปดำนะครับ mark ไว้ที่ 95 ครับ โอเค อย่างนั้นครับ แล้วก็ทำการปรับโคมครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรับโคมกันครับว่าแบบไหนครับ ให้ทำการสอดเข้าไปที่รูนี้ครับ ก็จะเจอตัว น็อตนะครับ ตรงข้างล่างนี่ตอนนี้เข้าล็อกแล้ว ให้ทำการหมุนครับ หมุนไปทางไหนครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ
หมุน
หมุนอย่างนี้ครับ หมุนมาครับ หมุนเลย หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของตำแหน่งของตรงนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนครับ หมุน หมุนครับ นี่ครับ ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้ารู้สึกว่า โคมของท่านเนี่ย ต่ำไปนะครับ ก็ให้หมุนกลับมาครับ เป็นไงกันบ้างครับในการปรับตั้ง อย่าไปเสี่ยงดวงกับหลอดที่ไม่ได้มาตรฐานอีกต่อไปนะครับ เลือกหลอดยี่ห้อ SP LED เป็นหลอดไฟหน้ารถยนต์ระบบ LED ที่ได้มาตรฐานลำแสงพุ่งเป็นลำ สว่างแน่นอนไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ ถ้าท่านผู้ชมครับมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0944191444 นะครับ หรือจะมาที่หน้าร้านนะครับ ทางร้านก็จะมี การเช็คระดับไฟหน้าที่ได้มาตรฐานด้วยช่างผู้ชำนาญทางเฉพาะทางนะครับ แล้วก็เครื่องตั้งไฟนะครับที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างตั้งไฟให้ดูครับตรงนี้ทางร้านก็จะมีบริการนะครับ รับตั้งไฟที่ได้มาตรฐานนะครับ ด้วยเครื่องตั้งเช็ครายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยรถออกไปใช้สู่ท้องถนนนะครับ ที่สำคัญลำแสงต้องจับถนนชัดเจน ไม่สูงเกินไป ไม่ต่ำจนเกินไปทำให้วิสัยทัศน์ในการขับรถเนี่ยให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ทางร้านมีบริการแบบนี้แน่นอนครับ เลือกหลอดไฟหน้าเลือกยี่ห้อ SP LED ครับ มาที่ร้านได้เลยครับ ร้านตั้งอยู่ถนนเอกชัยแยกบางบอน 3 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบรีวิวในรถ Isuzu All New D-Max ปี 2014 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อยากให้ทางร้าน ทำรีวิวปรับตั้งในรถรุ่นไหน ก็ทักกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สภาพถนนจริงแล้วครับ มีฝนตกปรอยๆนะครับ มาดูกันครับ ครับ แสงสว่างกว่าหลอดเดิมยังเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาทดสอบกันที่สภาพถนนเปียกนะครับ มีฝนตกปรอยๆด้วยนะครับ ถนนเริ่มแฉะแล้วก็เป็นถนนแบบลาดยางมะตอยแล้วนะครับ มีลูกค้าหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า เวลาเจอ ถนนดำเนี่ย แล้วก็ มีไฟแสงถนนสีส้มเนี่ย หลอดไฟ SP LED ถนนหรือเปล่าครับ มองเห็นหรือเปล่านี่ครับ ด้านซ้ายมือครับ เป็นไฟแสงสีส้มครับ มาดูกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ลองเปิดไฟสูงครับ แสงเนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นชัดนะครับ ในไฟตัดหมอกนะครับ ปิดครับนี่ครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ นี่ครับตอนนั้นเปียกก็ยังเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟหน้าไฟตัดหมอกเลยนะครับ นี่ครับ นี่เปิดไฟหน้าอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าไฟหน้าอย่างเดียวก็ค่อนข้างที่จะ ทำงานได้ดีแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับสภาพถนนปกติเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ จากการที่รีวิวมาก็ยังเห็นได้ชัดเจน ทางช่างเทคนิคของบริษัท SP Automotive เนี่ยแนะนำให้เปิดไฟตัดหมอกควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้ารถท่านมีในโคมไฟตัดหมอกนะครับ ก็เปิดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองทำการเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าในประโยชน์ของไฟตัดหมอกเนี่ย ให้ลำแสงจุดตกแสงเนี่ยอยู่ประมาณ 5-10 เมตรนะครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟตัดหมอกเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูครับ แสงด้านหน้าเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ความชัดเจนความมั่นใจก็จะลดลงนะครับ ในส่วนของไฟสูงเนี่ยท่านผู้ชมจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เมื่อดูคลิปนี้ลองตัดสินใจดูครับ ถ้าใช้รถต่างจังหวัดบ่อยๆ แนะนำให้เปลี่ยนครับ เห็นไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอบโจทย์การใช้รถใช้ถนนเวลากลางคืนบ้างหรือเปล่า กับหลอดไฟหน้ายี่ห้อ SP LED โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0944191444 หรือถ้าสนใจอยากจะเปลี่ยนมาที่สำนักงานใหญ่ได้ครับ ตั้งอยู่ถนนเอกชัยแยกบางบอน 3